สวัสดีจ้า เอฟซีมีดโต้ตาแว่นทุกๆ คน สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายนงสิพามาเบิ่งขั้นตอนการขัดมีดด้วยกระดาษทราย การขัดมีดด้วยกระดาษทรายสายพาน ยายนงก็พาไปเบิ่งแต่มีดตอนสำเร็จแล้ว ตอนเฮ็ดแล้วเนาะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งขั้นตอนการขัดมีดด้วยกระดาษทรายสายพานนี่ค่ะ เดี๋ยวยายนงพามาเบิ่งทางนี้เนาะ ยายนงพามาเบิ่ง เดี๋ยวขั้น
แบ่งกัน
เบิ่งขั้นตอนการขัดค่ะ
หลังจากขัดอยู่แล้ว เอาเป็นขัดละเอียด อันนี้ขัดหยาบ
อ๋อ อันนี้เป็นอยู่ขั้นตอนขัดหยาบอยู่
ขัดหยาบอยู่
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนขัดละเอียด เดี๋ยวยายนงพามาเบิ่งทางนี้
ตัวนี้ละเอียด อันนี้ได้คมเรียบร้อยแล้วแค่ขัดละเอียด
อันนี้อยู่ขั้นตอนขัดละเอียด
ขั้นตอนขัดละเอียดที่มันสิละเอียดขึ้น อันนี้ยังหยาบๆอยู่ อันนี้เริ่มละเอียดแล้ว สิบ่เห็นกระดาษทรายแล้ว แฟนๆ บ่ต้องย้านมีดมีหลุม บ่มีหลุม ขัดหยาบแล้วมาขัดละเอียด ขัดละเอียดเป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังจากนั้นก็ชุบ ชุบแล้วมาขัดละเอียดอีก ชุบแล้วมาขัดขาว อันนี้มีดบ่ทันชุบ คือขั้นตอนก่อนชุบ
อันนี้ค่ะ หลังจากขัดละเอียดนะคะ นี่ เดี๋ยวเบิ่ง จะบ่มีฮอยหลุมฮอยค้อนเลยค่ะ จะบ่ให้เห็นฮอยหลุมฮอยค้อน บางคนก็ว่าคือไอ้ขาวแท้ยายนง เพราะว่าก่อนไอ้นวดเหล็กตีขึ้นรูปขึ้นหยังแล้วนะคะ
เจียก่อน
ก็ต้องมาเจีย ขั้นตอนการเจียค่ะ ค่ะ นี่ ขั้นตอนอยู่ ขั้นตอนการเจีย การ
เจียหลุม
การเจียแล้วก็มาขัด ขัดหยาบ อันนี้ก็จะมาขัดหยาบก่อนเนาะค่ะ จะมาขัดหยาบตัวนี้ มันจะขัดหยาบตัวนี้ก็มา นี่ ขัดละเอียด นี่ค่ะ นี่ยายนงก็บ่ได้พามาเบิ่งจักเทื่อ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งขั้นตอนการขัดละเอียดนำ ขัดหยาบ ขัดหยาบ ขัดละเอียด นี่
ขัดแบบนี้แล้วไปชุบ
แล้วก็เอาไปชุบ
ชุบแล้วมาขัดละเอียดอีก
อ๋อ ชุบแล้วก็มาขัดละเอียดอีก มาขัด บ่ให้มีฮอยหลุมฮอยค้อน ที่พี่น้อง หรือไอ้ FC ที่เพิ่นสั่งว่าขัดขาวเต็มใบ นี่แหละ ขัดขาวเต็มใบคือขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ยายนงบ่ได้พามาเบิ่งจักเทื่อเนาะ ลางคนเพิ่นก็ให้ทิ้งฮอยค้อนไว้ ทิ้งผิวไฟไว้ อันนี้คือ นี่ค่ะ
อันนี้บ่ทันขัด
เออ นี่ค่ะ
นี่บ่ทันขัด มันสิหยาบอยู่
เออ เนี่ย ไว้ใกล้ๆ กัน ยายนงก็พามาเบิ่งขั้นตอนแบบนี้เนาะค่ะ มีแต่ขั้นตอนสำเร็จแล้ว ยายนงเอาไปให้เบิ่ง มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อ หลังมื้ออื่น ที่ยายพี่น้องอยากเบิ่งขั้นตอนไหนก็บอกยายนงได้ยายนงสิพามาเบิ่งทุกขั้นตอนเลยค่ะ ขอให้บอกมา อันนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่า ให้เบิ่งการขัดละเอียดเนี่ยยายนงก็พามาเบิ่งเด้อเด้อจ้ะ จ้ะยายนงพามาเบิ่งสำนีก่อน สวัสดีจ้า